ชีวิตที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทางแต่เป็นการเดินทางที่เริ่มต้นจากภายในคุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนดึงดูดแต่โอกาสดีๆราวกับว่าโชคชะตาเอื้ออำนวยเสมอ ความลับไม่ได้ซ่อนอยู่ในดวงดาวแต่ซ่อนอยู่ในจิตใจของคุณเองกว่า 50 ปีที่ผมศึกษาผู้คนมากมายที่ประสบความสำเร็จผมค้นพบว่าพวกเขาไม่ได้รอให้ประสบความสำเร็จแล้วจึงทำตัวเหมือนผู้ชนะแต่พวกเขาสร้างพฤติกรรมของผู้ชนะขึ้นมาก่อนมันฟังดูขัดแย้งแต่ความจริงคือทัศนคติของคุณกำหนดผลลัพธ์คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณฝึกฝนตัวเองให้เป็นละ องค์นึกภาพดูว่าคุณซ้อมอะไรอยู่ทุกวันนี้คุณใช้เวลาไปกับการจินตนาการถึงความล้มเหลวหรือการสร้างความสำเร็จ และองค์นึกถึงนักวิ่งระยะไกลที่สามารถทำลายสถิติโลกได้เขาไม่ได้รอให้ถึงวันแข่งแล้ว ค่อยเริ่มฝึกซ้อมแต่เขาวิ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าในจิตใจของเขาก่อนเขาเห็นภาพตัวเองวิ่งเข้าเส้นชัยเขาได้ยินเสียงเชียร์เขารู้สึกถึงละมอที่พัดผ่านใบหน้านี่คือพลังของการฝึกฝนจิตใจสมองของคุณเปรียบเสมือนดินเหนียวที่สามารถปั้นขึ้นรูปได้ด้วยความคิดของคุณการคิดบวกการสร้างภาพความสำเร็จจะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆซึ่งวิทยาศาสตร์เรียกว่า neuroplasticity ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้นจงปิดตาแล้วจินตนาการถึงวันวันหนึ่งที่สมบูรณ์แบบในชีวิตของคุณคุณตื่นขึ้นมาที่ไหนคุณใส่ชุดอะไรคุณตัดสินใจอะไรบ้างคุณคุยกับใครคุณมีเงินเท่าไหร่และที่สำคัญที่สุดคุณรู้สึกอย่างไรภูมิใจสงบมั่นใจ และองค์ถามตัวเองดูสิว่าครั้งสุดท้ายที่คุณทำแบบนี้คือเมื่อไหร่ หลายคนใช้เวลากับการวิตกกังวลมากกว่าการสร้างความสำเร็จและองค์คิดดูว่าคุณซ้อมความล้มเหลวว่าบ่อยแค่ไหนการสัมภาษณ์งานที่แย่การถูกไล่ออกการทะเล หากับคนรักการซ้อมความล้มเหลวว่าเหล่านี้มีพลังไม่แพ้การซ้อมความสำเร็จแต่กลับสร้างโปรแกรมให้คุณถอยหลังยอมแพ้ก่อนที่จะเริ่มต้นเสียอีกผมจำได้ว่าก่อนที่จะเขียนหนังสือเล่มแรกผมไปสัมภาษณ์แอนดรูว์ คาร์เนกีในฐานะนักกล่าวหนุ่มจากครอบครัวธรรมดามือผมสั่นไปหมดเสียงหนึ่งในหัวบอกว่าคุณไม่คู่ควรกับที่นี่คุณทำไม่ได้หรอกคุณจะทำพลาดคุณจะพูดอะไรโง่ๆออกไปคุณจะล้มเหลวะแต่เสียงอีกเสียงหนึ่งบอกว่าจงทำตัวให้เหมือนกับว่าคุณคู่ควรจงพูดเหมือนกับว่าคุณมีค่าจงคิดเหมือนกับผู้ที่ประสบความสำเร็จในวันนั้นผมไม่ได้แค่สัมภาษณ์เขาแต่ผมแสดงให้เห็นถึงคนที่ผมกำลังพยายาม จะเป็นการสนทนาครั้งนั้นเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดการคาร์เนกีเห็นในสิ่งที่ผมแสดงออกและชักชวนให้ผมศึกษาจิตใจของมหาเศรษฐีและผู้ประสบความสำเร็จของอเมริกาถ้าความกลัวครอบงำความคิดผมทุกอย่างคงจบละงอก่อนที่จะเริ่มต้นเสียอีกอนาคตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยโชคชะตาแต่เป็นผลลัพธ์ของการกระทำของคุณเองซึ่งเริ่มต้นจากความคิดในหัวของคุณบางทีชีวิตของคุณอาจติดขัดไม่ใช่เพราะขาดความสามารถแต่เพราะความไม่มั่นใจของคุณเองคุณทำต่อ วัวเหมือนคนที่พ่ายแพ้ต่อชีวิตประจำวันคุณเดินก้มหน้าคุณพูดตะกุกตะกักคุณตัดสินใจเรื่องเล็กๆน้อยๆคุณซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังความไม่มั่นใจแต่ถ้าคุณใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีทุกวันเพื่อจินตนาการถึงตัวเองในฐานะผู้ชนะอะไรจะเปลี่ยนไปบ้างอะไรจะเปลี่ยนไปถ้าคุณเข้าสู่สภาพแวดล้อมใหม่ๆด้วยความมั่นใจแม้จะไม่รู้จักใครเลยยอ และองค์ทำแบบนี้ดูสิเป็นเวลา 21 วันก่อนนอนจงจินตนาการถึงคนที่คุณอยากเป็นอย่างละเอียด และเมื่อตื่นนอนจงทำตัวเหมือนกับคนคนนั้นอย่างน้อย1 ชั่วโมงแต่งตัวเหมือนเขาเดินเห เหมือนเขาคิดเหมือนเขาคุณจะรู้สึกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงงอไปคนอื่นๆ จะปฏิบัติต่อคุณแตกต่างออกไปโอกาสใหม่ๆ จะเข้ามาหาคุณและความมั่นใจของคุณจะเพิ่มขึ้นคุณอาจรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเป็นคนแบบนี้เสมอแค่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้ความกลัวความไม่มั่นใจและความเคยชินนี่คือพลังเงียบๆที่ผู้คนมากมายประสบความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องของโชคลาภหรือพรสวรรค์แต่เป็นการฝึกฝนจิตใจเป็นการสร้างพฤติกรรมเป็นการสร้างตัวตนที่มองไม่เห็นคุณไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใครเพื่อที่จะเป็นในสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อ เป็นจงเริ่มต้นทำตัวเหมือนกับว่าคุณเป็นแล้วอย่ารอให้ประสบความสำเร็จแล้วค่อยทำตัวเหมือนผู้ชนะนั่นคือมายาคติที่ใหญ่ที่สุดพฤติกรรมนำหน้าความสำเร็จเสมอคุณต้องใช้ชีวิตอย่างประสบความสำเร็จก่อนที่จะเห็นผลลัพธ์คุณต้องเป็นในสิ่งที่คุณต้องการจะเป็นก่อนถึงจะได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการอยากให้โลกเชื่อในตัวคุณ จงเริ่มต้นด้วยการเชื่อในตัวเองก่อนอยากได้รับการเคารพชื่นชมและให้คุณค่าจงแสดงให้เห็นว่าคุณคู่ควรคุณกำลังเป็นผู้นำชีวิตของคุณเองอยู่หรือเปล่าหรือกำลังรอให้คนอื่นมาเลย คุณนี่ไม่ใช่การแสร้งทำแต่เป็นการวางตำแหน่งตัวเองคุณไม่จำเป็นต้องโกหกแค่ตัดสินใจที่จะเป็นคนใหม่ อยากได้งานที่ดีขึ้น อย่าทำตัวเหมือนคนกำลังขอความช่วยเหลือจงแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของคุณตลาดให้เกียรติคนที่ให้เกียรติตัวเองอยากมีเงินมากขึ้นจงบริหารจัดการเงินที่มีอยู่ไม่ว่าจะมากหรือน้อยด้วยความระมัดระวังอยากมีความสัมพันธ์ที่ดี จงให้คุณค่ากับตัวเองรู้จักสิ่งที่ตัวเองต้องการและกล้าที่จะพูดว่าไม่โดยไม่รู้สึกผิดโลกจะตอบสนองต่อพฤติกรรมที่มองไม่เห็นของคุณคุณอาจไม่พูดอะไร เลยย่อแต่การกระทำของคุณน้ำเสียงของคุณและพลังงานของคุณกำลังสื่อสารไปยังโลกภายนอกและจักรวาลจะตอบสนองกลับมาคุณเคยถูกมองข้ามถูกขัดจังหวะถูกประเมินค่าต่ำไปไหมเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับการเอาใจใส่ไหม บางครั้งปัญหาอาจมาจากคนอื่น หรือสภาพแวดล้อมแต่หลายครั้งปัญหาอาจมาจากตัวคุณเองไม่มีใครให้คุณค่ากับคนที่ไม่ให้คุณค่ากับตัวเองผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมเขียนต้นฉบับที่สำคัญหลังจากทำงานหนักเป็นเวลาหลายเดือนผมเอาไปให้บรรณาธิการคนสำคัญผมส่งมันไปด้วยความลังเลเหมือนกับว่ากำลังขอความช่วยเห ละ ผมพูดเบาๆไม่มีความมั่นใจเหมือนกับว่ากำลังรอการปฏิเสธ และเดาสิว่าอะไรเกิดขึ้นผมถูกปฏิเสธเขาไม่ยอมเปิดซองด้วยซ้ำบอกว่ายุ่งมากและไม่เคยติดต่อกลับมาผมผิดหวังแต่ผมรู้สาเหตุมันไม่ใช่เพราะหนังสือแต่เป็นเพราะพลังงานแห่งความด้อยค่าของผมท่าทีที่แสดงออกว่าบางทีผมอาจจะไม่เก่งพอแล้วผมก็ทำแตกต่างออกไปผมเขียนจดหมายแนะนำใหม่ กลับไปหาเขาด้วยหนังสือเล่มเดิม แต่ท่าทีเปลี่ยนไปผมเข้าไปเหมือนกับว่ามีสิ่ง ที่มีค่ามามอบให้ผมพูดอย่างชัดเจนมองตาและทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองรู้ว่าตัวเองมีอะไรดีบรรณาธิการคนนั้นไม่เพียงแต่ยอมอ่านแต่เขายังเป็นพันธมิตรกับผมในการตีพิมพ์หนังสืออะไรคือสิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่เนื้อหาแต่เป็นพฤติกรรมคุณกำลังรอการยอมรับการเลื่อนตำแหน่งการละเงินทุนอยู่หรือเปล่า มันจะมาหาคุณก็ต่อเมื่อคุณทำตัวเหมือนกับว่าคุณมีสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว ถ้าคุณยังคิดว่ามันเป็นแค่ทฤษฎีและองค์คิดถึงนิโคลาเทสลาดูเขาเป็นอัจฉริยะแต่เขาไม่ใส่ใจเรื่องการวางตัวเขาปฏิเสธเงินหลีกเลี่ยงการเข้าสังคมและไม่สนใจเรื่องอิทธิพลผลลัพธ์คืออะไร เขาตายไปอย่างยากจนถูกลืม และถูกมองข้ามผลงานของเขาได้รับการยอมรับก็ต่อเมื่อหลายสิบปีหลังจากเขาตายไปแล้ว เทสลาเป็นเหยื่อของจิตใจที่ยอดเยี่ยมแต่กลับปฏิเสธที่จะทำตัวให้คู่ควรกับการได้รับฟังคุณอาจจะมีพรสวรรค์ทุ่มเทแต่ถ้าคุณไม่เรียนรู้ที่จะทำตัวเหมือนผู้ชนะคุณก็จะถูกมองข้ามเหมือนกับว่าคุณไม่มีอะไรจะมอบให้จงเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เมื่อตื่นนอนจงถามตัวเองว่าถ้าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเขาจะทำตัวอย่างไร เขาจะเดินอย่างไรแต่งตัวอย่างไรตอบโต้คำวิจารณ์อย่างไรและจัดการกับเวล
Fleeting glimpse of the
ยอย่างไร
bound law, which
พฤติกรรมของคุณจะกำหนดว่าคุณจะยอมรับอะไรคนที่มองเห็นตัวเองเป็นผู้ชนะจะไม่ยอมรับแค่เศษเล็กเศษน้อยพวกเขาจะไม่ยอมอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีพวกเขาไม่พยายามโน้มน้าวให้คนอื่นเชื่อในคุณค่าของตัวเองพวกเขาจะถอยห่างและรักษาตัวเองและที่น่าสนใจคือนั่นทำให้คนอื่นอยากเข้าหาพวกเขาคุณอาจจะยังรอให้รู้สึกพร้อมหรือคุณจะตัดสินใจว่าทัศนคติที่ถูกต้องนำหน้าความมั่นใจคุณไม่ได้ทำแบบนี้เพราะคุณชนะแล้ว แต่คุณชนะเพราะคุณตัดสินใจที่จะทำแบบนี้คุณบอกว่าคุณอยากประสบความสำเร็จอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
Being coached by
อยากมีเงินอยากมีอิสรภาพอยากมีสันติสุขแต่เบื้องหลังนั้นมีสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่ยอมรับนั่นคือความกลัวไม่ใช่ความกลัวธรรมดาแต่เป็นความกลัวเงียบๆที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังข้ออ้างการเบี่ยงเบนความสนใจและคำพูดที่ว่ายังไม่ถึงเวลาความกลัวที่ประอมตัวเป็นความรอบคอบแต่จริงๆแล้ว คือความหยุดนิ่งความกลัวที่จะไม่เก่งพอความกลัวที่จะละองแล้วล้มเหลวว่าความกลัวที่จะถูกตัดสินความกลัวที่จะโดดเด่นและไม่สามารถรักษาความโดดเด่นนั้นไว้ได้และที่อันตรายที่สุดคือความกลัวที่จะค้นพบว่าตัวเอง
Organization of the
มีความสามารถและไม่มีข้ออ้างที่จะยังคงตัวเล็กๆอยู่ต่อไปคุณเคยฝันถึงอะไรสักอย่างรู้สึกตื่นเต้นวางแผนไว้แต่แล้วมีเสียงหนึ่งบอกว่า ถ้ามันผิดพลาดล่ะถ้าฉันเปิดเผยตัวเองแล้วถูกวิจารณ์ละ คำถามเหล่านี้เปรียบเสมือนยาพิษมันจะแทรกซึมเข้ามาและทำให้คุณทำลายตัวเองคุณจะผลัดวันประกันพรุ่งยอมรับสิ่งที่น้อยกว่าและพอใจกับสิ่งที่มีแม้จะรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการหลายคนเชื่อว่าความกลัวเหล่านี้จะหายไปเมื่อเวลาผ่านไปว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะตื่นขึ้นมาอย่างมั่นใจแต่วันนั้น นอก็ไม่เคยมาถึงความกลัวไม่หายไปเองมันจะถอยห่างก็ต่อเมื่อคุณก้าวไปข้างหน้าแม้ จะมีความกลัวอยู่ก็ตามคุณรอให้รู้สึกมั่นใจก่อนที่จะล้างงอมือทำหรือเปล่า ความจริงคือการกระทำสร้างความมั่นใจจิตใจของคุณอยากให้คุณอยู่ที่เดิมเพราะการเปลี่ยนแปลงงอต้องการพลังงานความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงงอจะกระตุ้นสัญญาณเตือนภัยการเอาตัวรอดความกลัวเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังก้าวข้ามขีดจำกัดปัจจุบันมันไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นตัวบ่งชี้จงเรียนรู้ที่จะอยู่รวมกับมันโดยไม่ปล่อยให้มันตัดสินใจแทนคุณเมื่อผมตัดสินใจเขียน หนังสือเล่มใหญ่เล่มแรกผมนอนไม่หลับหลายคืนผมถามตัวเองว่าผมเป็นใครถึงจะมาสอนคนอื่นถ้าไม่มีใครอ่านละ ถ้าวิสัยทัศน์ของฉันผิดละ ผมมุ่งมั่นกับบันทึกการสัมภาษณ์และความคิดต่างๆแต่ความกลัวก็ยังคงอยู่สิ่ง ที่ทำให้ผมกังวลที่สุดคือถ้ามันประสบความสำเร็จผมจะไม่มีที่ซ่อนตัวอีกต่อไปผมต้องรับผิดชอบต่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนอื่นๆนั่นน่ากลัวกว่าความล้มเหลวว่าเสียอีกเมื่อคุณล้มเหลวว่าคุณมีข้ออ้างแต่เมื่อคุณชนะคุณต้องรักษาชัยชนะนั้นไว้ผมจำได้ว่ามีเช้าหนึ่งที่ผมเขียนบทสำคัญ จิตใจผมเหนื่อยล้าความกลัวมีอยู่เต็มเปี่ยมผมลุกขึ้นมองกระจกและพูดกับตัวเองเสียงดังว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีคำตอบทุกข้อแต่คุณต้องเขียนต่อไปในคืนนั้นผมเอาชนะความกลัวได้ไม่ใช่ด้วยความมั่นใจแต่ด้วยการกระทำคุณไม่สามารถเอาชนะความกลัวได้ด้วยการรอให้มันหายไปคุณเอาชนะมันได้ด้วยการเคลื่อนไหวคุณจะค้นพบว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดจิตวิทยาสมัยใหม่ยืนยันเรื่องนี้การวิจัยแสดงให้เห็นว่ากว่า 85% ของความกลัวไม่เคยกลายเป็นความจริงและความกลัวที่กลายเป็นความจริงส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้เจ็บปวดอย่างที่คิดความทุกข์ทรมานส่วนใหญ่ อยู่ในการคาดการณ์ไม่ใช่ประสบการณ์จริงแล้ว ทำไมคุณยังคงซ้อมความล้มเหลวว่าอยู่คุณเคยจินตนาการถึงความล้มเหลวว่าอย่างละเอียดไหมการสัมภาษณ์ที่แย่โครงการที่ล้มเหลวว่าคำปฏิเสธที่เจ็บปวดคุณเคยซ้อมความสำเร็จด้วยความพยายามอย่างเดียวกันบ้างไหม จิตใจของคุณคือเวทีคุณคือผู้เขียนบทคุณใช้เวลามากเกินไปกับการเขียนฉากแห่งความกลัวความล้มเหลวและความอับอายและคุณเชื่อว่านั่นคือความจริงแต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นคุณสามารถเปลี่ยนบทได้จินตนาการถึง ตัวเองที่กำลังเผชิญ หน้ากับสิ่งที่ทำให้คุณกลัวที่สุดพูดต่อหน้าสาธารณชนขอเงินเดือนเพิ่มแสดงไอเดียของคุณตัดสินใจแม้จะตัวสั่นและไม่มั่นใจการทำเช่นนั้นจะส่งข้อความที่ชัดเจนว่าฉันยิ่งใหญ่กว่าความกลัวของฉันข้อความนี้ทรงพลังเกินกว่าที่จะถูกเพิกเฉยอยากรู้ไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนหยุดไม่อยู่ เพราะพวกเขาละงือมือทำแม้ใจจะเต้นเร็วพวกเขาหายใจเข้าลึกๆมองไปที่ความไม่สบายใจและก้าวต่อไปในขณะที่คนที่รอให้รู้สึกพร้อมยังคงอยู่นิ่งๆติดอยู่ในมายาคติที่ว่าการไม่มีความกลัวคือสัญญาณสีเขียวสัญญาณที่แท้ จริงคือการตัดสินใจที่จะบอกว่าแม้จะกลัวฉันก็จะทำแล้วสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นความกลัวจะละดนงอในแต่ละก้าวคุณจะรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นในแต่ละครั้งที่พยายามคุณจะรู้ว่าตัวเองไม่เปราะบางในแต่ละครั้งที่ชนะคุณจะได้รับความมั่นใจกลับคืนมาคุณจะปล่อยให้ความกลัวตัดสินขนาดของชีวิตคุณหรือเปล่า หรือคุณจะลุกขึ้นแม้ขาจะสั่นและทำตัวเหมือนกับว่าคุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการความกลัวจะไม่หายไปเมื่อคุณซ่อนตัวมันจะหายไปเมื่อคุณปรากฏตัวจินตนาการอย่างชัดเจนว่าชีวิต องค์คุณจะเป็นอย่างไรถ้าคุณเป็นคนที่คุณต้องการจะเป็นแล้วฉันไม่ได้ขอให้คุณฝันกลางวันแต่ขอให้คุณเป็นคนคนนั้นคนคนนั้นเดินอย่างไรคิดอย่างไรทำตัวอย่างไรเมื่อเผชิญปัญหาใช้คำพูดอย่างไรคบกับใครมีนิสัยอะไรและทิ้งนิสัยอะไรไปนี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแต่เป็นการสร้างสรรค์ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดคือการคิดว่าต้องรอให้ประสบความสำเร็จแล้วค่อยใช้ชีวิตเหมือนกับคนประสบความสำเร็จแต่ความจริงคือคุณจะไปถึงจุดนั้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเริ่มต้นทำตัวเหมือนกับว่าคุณไปถึงที่นั่นแล้วเหมือนกับว่าเป็นนิสัยของพฤติกรรมความคิดและการวางตำแหน่งตัวเองมันไม่ใช่การแสร้งทำการแสร้งทำคือการสวมหน้ากากการใช้ชีวิตเหมือนกับว่าคุณเป็นแล้วคือการเปิดเผยส่วนหนึ่งที่หลับไหลในตัวคุณคือการกระทำจากภายในสู่ภายนอกบนพื้นฐานของสิ่งที่คุณเลือกที่จะเป็นอยากรวย อย่าทำตัวเหมือนคนถูกครอบงำด้วยความขาดแคลนเงินไม่ว่าจะมากหรือน้อยต้องได้รับการปฏิบัติอย่างชาญฉลาดมีจุดมุ่งหมายและมีศักดิ์ศรีคนที่ดูถูกเงิน10 บาทจะไม่มีวันรู้จักการให้เกียรติเงิน10,000 บาท อยากเป็นผู้นำจงเริ่มต้นด้วยการเป็นผู้นำตัวเองดูแลระเบียบวินัยคำพูดและความตรงต่อเวลาทำตามที่สัญญากับตัวเองก่อนค่อยหวังให้คนอื่น ทำตามอยากดึงดูดโอกาสที่ดีๆมันจะไม่มาหาคนที่ขอความเห็นชอบมันจะมาหาคนที่เดินด้วยพลังความมั่นคงและคุณค่านิสัยการทำตัวเหมือนกับว่าจะสร้างผลกระทบที่ผมเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงองค์ตัวตนคุณจะหยุดการกระทำที่ยึดติดกับอดีต และเริ่มต้นกระทำตามสิ่งที่คุณเลือกที่จะเป็นนี่จะเปลี่ยนทุกอย่างแทนที่จะคิดว่าอดีตฉันจะทำอย่างไรคุณจะคิดว่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของฉันจะทำอย่างไรตอนนี้ดูตัวอย่างของเฮนรี่ฟอร์ดก่อนที่เขาจะสร้างอาณาจักรยานยนต์เขาทำตัวเหมือนคนที่มุ่งมั่นคนหัวเราะเยาะความคิดของเขาหลายคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้คนธรรมดาสามารถมีรถยนต์ได้แต่ฟอร์ดไม่ได้ทำตัวเหมือนคนที่มีขีดจำกัดเขาคิดใหญ่ทำใหญ่และเรียกร้องความเป็นเลิศแม้ว่าจะยังไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ ให้แสดงเขาไม่รอให้คนอื่นยอมรับถึงจะเชื่อมั่นในตัวเองความเชื่อมั่นในสิ่งที่มองไม่เห็นทำให้เขาสร้างสิ่งที่โลกยังไม่เคยเห็นมองดูตัวเองสิคุณเคยทำลายตัวเองเพราะติดอยู่กับสิ่งที่คนอื่นเห็นหรือสิ่ง ที่คนอื่นพูดบ้างไหม คุณไม่จำเป็นต้องรอให้คนอื่นยอมรับถึงจะทำตัวเหมือนคนน่าเชื่อถือคุณไม่จำเป็นต้องรอให้ได้ผลลัพธ์ถึงจะเดินด้วยศักดิ์ศรีคุณไม่จำเป็นต้องรอวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะสมบูรณ์แบบในวันนี้โลกอไม่ให้รางวัลกับความลังเลชีวิตคือการเดินทางไม่ใช่ปลายทางหลายคนมัวแต่รอให้ถึงจุดหมายจึงค่อยเริ่มต้นแต่ความจริงแล้วการก้าวเดินอย่างมั่นคงถึงจะเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าและองค์คิดดูสิครับถ้าคุณเดินไปพร้อมกับความมั่นใจราวกับว่าคุณคือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วโลกอจะตอบสนองคุณอย่างไรมันใหม่ น่าใช่เรื่องเวทมนต์แต่เป็นการสร้างพลังงานจากภายในเริ่มต้นจากการเลือกสิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นการเลือกอาหารที่บำรุงร่างกายและจิตใจการพูดคุยที่สร้างสรรค์การใช้เวลาว่างอย่างมีคุณค่าทุกอย่างล้วนสะท้อนถึงความรักและความเคารพในตนเองจำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคช่วยแต่มาจากการกระทำที่สม่ำเสมอเหมือนการสร้างเจดีย์องค์ใหญ่ทีละก้อนอิฐผมเคยไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยเล็กๆแห่งหนึ่งนักศึกษาส่วนใหญ่ดูเหนื่อยล้าแต่ผมเลือกที่จะมองพวกเขาในฐานะอนาคตของชาติเป็นผู้นำที่มีความสามารถและผัก มอก็พูดกับพวกเขาด้วยความมุ่งมั่นราวกับว่าคำพูดของผมสามารถเปลี่ยนแปลงอโลกอได้หลังจากนั้นมีนักศึกษาคนหนึ่งเข้ามาหาผมด้วยน้ำตาคลอเบ้าเขาบอกว่าผมทำให้เขาเข้าใจว่าเขาก็สามารถเป็นคนที่ดีได้นั่นแหละครับหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ไม่ใช่สถานที่หรือตำแหน่งแต่เป็นทัศนคติเป็นพลังที่เรากระจายออกไปละองค์ฝึกตัวเองดูไหมครับเพียงแค่21วันละองค์ใช้ชีวิตให้เหมือนกับว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วแต่งตัวให้ดูดีพูดจาให้ไพเราะวางแผนชีวิตอย่างเป็นระบบเดินอย่างมั่นใจแม้ว่าจะไม่มีใครยอมรับแม้ว่าจะไม่ มีเสียงปรบมือก็ตามแล้ว คุณจะรู้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร เพราะโลกไม่ได้ตอบสนองต่อความปรารถนาของคุณแต่ตอบสนองต่อพฤติกรรมของคุณ พฤติกรรมนำไปสู่ความสำเร็จ อย่ารอให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงหมดแล้ว ค่อยเปลี่ยนตัวเองจงเปลี่ยนตัวเองก่อนแล้ว ชีวิตจะเปลี่ยนตามมันเริ่มจากภายในจากความคิดการกระทำคำพูดการตัดสินใจและท่าทีของคุณแล้ว ค่อยๆแผ่ขยาย ออกไปสู่โลกภายนอกเข้าใจหลักการนี้แล้ว ใช่ไหมครับ เตรียมตัวสำหรับขั้นตอนต่อไปคลิปวิดีโอถัดไปกำลังรอคุณอยู่มาเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่ในคลิปต่อไป